เมื่อมาซื้อก๋วยเตี๋ยวนะคะ พอดีมาเจอคุณนายตื่นสายสวยดีก็เลยขอคุณยายว่าจะไปปลูกที่บ้านมีแต่สวยๆทั้งนั้นเลย
ถอนอยู่สีส้มสีนี่ก็สวยนี่
นี่
ไปเรื่อย ฉันก็ชอบ
เดี๋ยวเรา
สีขาวมี
เด็ดกิ่งละนิด
ขอ
ละหน่อย
สีขาวหายหมดเลย กำลัง
แดงสีขาว
ส้มก็ไม่ส้มนี่นะส้มไกลๆนะนี่มันมีสองสีดูดิ
จ้านั่นแหละสวยเออ นี่วันเอาแบบนี้ ทุกสีเออพอแล้ว
มันไปปลูกไม้แนวดอกใหญ่นี่ฉันตัดดอกแล้วเอาเม็ดไป
มีใช่ไหมคะ <laughs> ไอ้หนูก็เอา
ข้างบนน่ะมันสวยเอาข้างล่างดีกว่าข้างล่างมัน
ข้างล่างรถจะเหยียบ
ใช่
นี่เอาเลยถอนเอาเลยเดี๋ยวรถจะเหยียบฉันมีกล้าถอนเวลาเขามาขอก็เลยจุงไว้ก็
ไม่รู้สีอะไรร่วงลง
ได้มาแล้วจะเอาไปปลูกที่บ้านนะคะ ตอนนี้คุณนายตื่นสายที่เอามาก็แม่เอาไปปลูกเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวรอให้มันติดแล้วก็เราจะได้เด็ดยอดตรงนี้ไปขยายต่อไป